สวัสดีครับป๋าจอร์จอินดี้ตอนนี้เรามา อุดหนุนร้านเฮียตงนะฮะ นี่อยู่ตรง ซี พี เอฟ ประเทศไทยเนี่ย ป้ายใหญ่ๆ นี่บริเวณหน้าร้านนะเพื่อนๆ ป้ายใหญ่ๆเลย เฮียตงหกห้าเนี่ยฮะ ก็ร้านเขา มีอาหารเยอะแยะเลยเพื่อนๆ ดู รถใหญ่รถเล็กมาจอดเต็มเลย อ่ะสองเมนูหน่อยสองเมนูหน่อย อ่ะ เมนูเป็ดย่างไก่ต้มนะครับข้าวมันไก่ ข้าวหน้าเป็ดมีครบ หมูกรอบเพื่อนๆหมูกรอบหมูกรอบนี่เป็ดตัวแบบเป็ดตัวใหญ่ๆเลยเนี่ย นี่จะตรงจะตรงนะฮะ
เร็ว
โอเคเลยเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูปลาปลาดุกรัสเซียด้วยข้างหลังเพื่อนๆบอกตัวใหญ่มากจักเดือนนะเฮีย
ปีกว่าแล้ว
ปีกว่าแล้วนะเออ ครับเพื่อนๆนี่
เฮ้ยแห้งแล้วน้ำเนี่ย
ปรับปรุงร้านใหม่ปรับปรุงร้านใหม่ นี่เพื่อนๆมาก็นั่งเคาน์เตอร์มุมนี้ได้เลย นั่งระเบียงไป มุมนู้นก็เป็นบ่อบ่อน้ำนะครับนี่ลูกค้าเริ่มจะเข้ามาแล้ว เฮียตรงนะฮะเฮียตรงหกห้าเนี่ย เราสั่งเมนูแล้วขนมจีนที่นี่อร่อยนะไอ ขนมจีนเอ่อ เขียวหวานไก่ นี่
พี่นั่งโต๊ะไหนคะ
ลูกค้าเริ่มเข้ามาแล้ว
โต๊ะนี้นะโต๊ะหก
นี่บรรยากาศของร้านเพื่อนๆนี่มีขนมของฝากด้วยขนมของฝาก นี่ลูกค้ามานั่งเนี่ยครับผู้สูงอายุนะครับแนวครอบครัว แม่ ร้านนี้เขาก็มี ขนมให้เด็กๆก็มีนะฮะพวกไอศกรีม ไอศกรีม ของแช่แข็ง อ่ะเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบ่อน้ำบ่อน้ำหลังข้างหลัง บ่อน้ำ อ่ะเราเดินมามุมบ่อน้ำ อย่างเฮียตงก็จัดมุมอาหารปลา นี่อาหารปลาอาหารปลา ฮะ อาหารปลา จุดเช็คอิน นะฮะ เฮียตงก็ปรับปรุงสวยนี่ แล้วแต่ลูกค้าจะชอบนะบรรยากาศ มุมไหนลูกค้า มีมุมนั่ง ผ่อนคลายห้อยขา ไอ้ส่องปลาหน่อยส่องปลาหน่อย เอาอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวเราส่องปลา อ่ะเพื่อนๆนะฮะส่องปลาส่องปลา ดุกรัสเซียนะเพื่อนๆนี่ตัวใหญ่บักเอกนะมาแล้วอ่ะ sample ก่อนเพื่อนๆ เอา sample ก่อนอันนี้เป็น อันนี้จะเป็น ผสมนะดุกรัสเซีย ดุกรัสเซีย นี่ตัวหนึ่งปีเพื่อนๆ ไซส์หนึ่งปี ดุกรัสเซียไซส์หนึ่งปี เห็นชัดๆนะ ไซส์หนึ่งปี เห็นชัดๆเลยเพื่อนๆนี่ ปลาแรดดุกรัสเซีย ไปมุมนู้นบ้าง ไซส์หนึ่งปีเพื่อนๆ ใหญ่เบ้อเร่อ หนึ่งปีนี้น่าจะประมาณสักตัวห้าโลนะ นะฮะอย่าตรงเขาเลี้ยงไว้ดูเล่นนะฮะเขาไม่ทาน ไม่ขาย นะฮะ ใหญ่มากใหญ่มาก นะฮะ มันชอบอยู่ใต้ ใต้แคร่เนี้ยนะฮะที่นั่ง ลูกค้ามานั่งก็ห้อยขาแล้วก็ให้อาหารปลา นะฮะนั่งกินที่ร้าน ตรงนี้ก็ นะฮะ อาหารปลา สวยงามสวยงาม นี่เพื่อนๆดู ใหญ่มาก นู้นจะเป็นปลาอะไรไม่แน่ใจปลาปลาแรด ใหญ่มาก อ่ะ ดูหนวดเพื่อนๆ จะเป็นปลานั่นแล้วเนี่ยเป็นปลาดึกดำบรรพ์แล้วเนี่ย โอ้โห เพื่อนๆเห็นนะมันลอยมาต่อเนื่อง โอ้โห นะเพื่อนๆสวยงามสวยงาม อ่ะ บรรยากาศนะฮะ ให้อาหารอยู่ใต้ ห้อยขาเลย ชมปลานะเพื่อนๆ ก็สิบบาทนะครับ โอเคบรรยากาศร้านเฮียตงสวยงามนะฮะ ค้าก็มาเรื่อยๆ